สวัสดีค่ะทุกคนเมนูคะน้าไดโนเสาร์มาแล้วนะคะ วันนี้กุ๊กไก่จะทำเมนูอิตาเลียนก่อน พรุ่งนี้จะทำเมนูไทยแล้วก็เลี้ยงเพื่อนต่างชาติด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาจัดการแยกทำความสะอาดคะน้าไดโนเสาร์กองโตของเรานะคะ เราจะมาแยกนะคะ แยกใบออก คะน้าไดโนเสาร์พวกนี้นะเป็นพันธุ์พื้นเมืองของรัฐทอสคานาในอิตาลีนะคะ เวลาใบมันใหญ่นะทุกคน <laughs> ใหญ่แบบอย่างนี้นะความกว้างแล้วก็ยาวเป็นศอกนะ อันนี้ถือว่าเล็กนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ดูแลอะไร แค่นี้ หัก ตรงนี้จะไว้ทำอาหารไทยนะคะ เราจะแยกเอาไว้ รสชาติของคะน้าไดโนเสาร์ก็คล้ายๆผักคะน้านะคะ กลิ่นจะแรงหน่อย ที่นี่จะเรียกว่าคะน้าดำ ความกรอบจะกรอบไม่เหมือนผักคะน้านะ ขนาดยอดอ่อนๆนะคะ แบบเนี้ย มันจะกรอบเหนียวอ่ะ คะน้าของเรามันจะกรอบแบบโปร่งๆเนาะ แล้วชาวอิตาเลียนนะ เวลาเขาเก็บกิน เขาจะไม่ตัดแบบนี้นะคะ เขาจะเลาะจากข้างใต้ขึ้นมา เวลาต้นมันเป็นแบบนี้เนาะ เขาจะเลาะเก็บไปข้างใต้ เอามาทำอาหาร เอามาขาย เมื่อทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ คราวนี้เราจะมาลวก อันนี้เป็นผง โซเดียมไบคาร์บอเนตนะคะ ใส่ลงไปค่อยๆ มันจะช่วยให้ผักสีสดสวยนะคะ จะมาลวกส่วนที่เป็นยอดอ่อนก่อนนะคะ ใส่ลงไป ต้องลวกก่อนเสมอเลยนะ คะน้าไดโนเสาร์ไม่อย่างนั้นถ้าเอาไปผัดแบบนี้นะคะ มันจะเหนียวแล้วก็สุกช้า ส่วนยอดนี่คือลวกแบบนี้แล้วเอาออกเลยนะคะ ไม่ต้องต้ม ให้โดนน้ำร้อนๆนี่พอเลย แล้วค่อยเอาไปล้างน้ำเย็น แล้วตอนนี้เราก็จะมาต้มใบแก่สำหรับทำอาหารอิตาเลียน ต้องเรียกว่าต้มนะคะ ใช้เวลาต้มประมาณ 20 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงเลยนะ ส่วนผสมของเมนูนี้นะคะ มีน้อยมากๆ มีคะน้าไดโนเสาร์ต้มแล้วก็หั่น มีถั่วแดงต้ม ซอสมะเขือเทศ หอมสับ แล้วก็แป้งข้าวโพดตัวนี้นะคะ ที่มีชื่อว่าโพเลนต้า แป้งโพเลนต้าตัวนี้นะคะ มันจะกินกับพวกซอสต่างๆ เห็นไหมมีรูปเห็ดผึ้งหวานด้วย ราดซอสเห็ดผึ้งหวานก็อร่อยมากๆ น้ำมันมะกอกนะคะ เมนูอิตาเลียนเมนูนี้นะ เป็นเมนู โบราณเก่าแก่มากๆของชาวพื้นเมืองเมืองปิสโตยานะคะ ใส่หอมลงไปเจียว พอเริ่มหอมแล้วนะคะ ก็ใส่ผักลงไป ใส่ถั่ว ใส่ซอสมะเขือเทศ แล้วก็น้ำซุปไก่ ผักแน่นมากๆ เมนูนี้มีชื่อว่าฟารินาตา กุ๊กไก่ทำให้พ่อแม่พี่มิก แล้วก็น้องชาย แล้วก็คุณน้าพี่มิกนะคะ ทุกปีเลย คุณน้าที่เราไปทำสวนผักเนาะ เมนูเพื่อสุขภาพสุดๆเลยนะคะ ต้องแบ่งใส่หม้อนะคะ เพราะว่ามันเยอะเกินไป เราเติมน้ำซุปเพิ่มขึ้นไปอีก เพราะว่าผักมันเยอะมากๆ เดือดไปประมาณ 20 นาทีนะคะ ถั่วนุ่มลงมากๆ จากที่มันนุ่มอยู่แล้วนะ เมื่อปรุงรสตามใจชอบแล้วนะ คราวนี้ก็ใส่แป้งโพเลนต้าลงไปนะคะ ต้องใส่แต่น้อย แล้วก็กวนไปเรื่อยๆ ใช้เวลาไม่กี่นาทีนะคะ ที่ข้างกล่องหรือซองเขาจะมีเขียนบอกไว้นะ ปริมาณของแป้งต้องกะเอาเองนะคะ แป้งอันนี้มันจะสุกเร็วอืดเร็ว เพราะฉะนั้นเรากะได้ง่ายๆ ใครชอบข้นมากก็ใส่แป้งมากสักนิด ใครชอบข้นน้อยก็ใส่ไม่ต้องมาก กุ๊กไก่ใช้แป้งโพเลนต้าไปประมาณ 2 ขีดเองนะคะ หน้าตาดูไม่น่ากินเลยเนาะ มีคุณผู้ชมหลายคนเคยทักนะคะว่าคล้ายแกงขี้เหล็กของเรามาก คล้ายมากจริงๆนะ แต่รสชาตินี่เหมือนโจ๊กนะคะ เหมือนโจ๊กผักเลยอะ หม้อใหญ่นี่ให้บ้านแม่นะคะ กินกัน3คน มีน้องชายพี่มิกด้วย ส่วนหม้อนี้นะคะ เอาไว้ทำพรุ่งนี้ กุ๊กไก่อยากให้เพื่อนของกุ๊กไก่ชิม เพราะว่าเขาไม่เคยกินนะคะ ชอบมากเลย Pensavo a Amazon.
Allora grazie mille,
Niente.
lo mangiamo molto volentieri.
Ma Babbo e Diego hanno già pranzato.
<laughs> No, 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 Diego torna a casa.
Due lì. Dopo le due.
No, oggi è al tocco e mezzo, sicché. Sì, al tocco e mezzo, sicché sarà a casa verso le 2:15, 2:30.
มื้อเย็นเป็นของพี่มิกนะ นี่จานที่2แล้วนะทุกคน จานแรกหมดไปแล้ว Secondo piatto.
Mm, è buono, amore.
Un po' dolce si sente.
È il cavolo un po' dolcino, ma non è troppo dolce, eh.
ปีนี้ไม่รู้ทำไมคะน้าไดโนเสาร์ของเราหวานมาก
Però è buona. Oh, cavolo tu ce l'ha messo, vai.
ใช่ ใส่เยอะ พี่บิ๊กบอกใส่ผักเยอะมากมาเลยหวาน แต่คะน้าไดโนเสาร์ปีนี้ของเราหวานมากเลยอะเช้าวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำเมนูไทย นี่คะน้าไดโนเสาร์ยอดอ่อนๆที่เราลวกเอาไว้นะคะ นี่นะคะ เสียงหวานๆเมื่อกี้มาถามแม่ แม่จ๋าพูดอะไร ดูหน้าฟูๆป้อมๆ เจ้าเชอรี่ขนฟู ขี้บ่นจังวะ เดี๋ยวจะผัดเส้นทำราดหน้าก่อนนะคะ เครื่องปรุงของเราพร้อมหมดแล้ว มีราดหน้าแล้วก็ฟารินาตาที่ทำให้แม่เมื่อวานนี้นะคะ นี่แป้งข้าวโพด วันนี้น้ำราดหน้าจะใส่ไข่ด้วย เพราะว่าลูกขอมา ลูกบอกนัวมาก นู่นคะน้าไดโนเสาร์พระเอกของเรา ซีอิ๊วดำ แล้วก็ซอสปรุงรสนิดเดียว เริ่มไหม้แล้ว เริ่มติดกระทะ พอปิดแก๊สนะคะ ผัดหมี่เรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้ก็จะมาทำน้ำราดหน้ากันนะคะ แครอทแครอทลงไป Ciao cara! Freddo oggi?
Oggi freschino, sì.
Tutto a posto? Grazie! โอ้ย อาลียาทำเค้กที่อร่อยที่สุดมาฝากอีกแล้วนะคะ โอ้
<laughs> Ora vediamo come è venuto.
อาลียาเก่งมากเลยนะ ทำขนมอันนี้มันออกมาคล้ายบราวนี่มาก กูไก่เป็นคนชอบกินเค้กช็อกโกแลตที่คล้ายๆบราวนี่อ่ะที่ เนื้อไม่ฟูเกินไป แล้วก็ห้ามกรอบอะไรแบบเนี้ย คือแบบอร่อยมาก อร่อยมาก Silvia molto buono
<laughs> Vediamo.
ทุกคนมัวแต่เมาส์มอยกับเพื่อนเพลินนะคะ กูไก่ไม่ได้ทำให้ดูทั้งหมด ก็ทำปกตินะคะ เหมือนราดหน้าทั่วๆไป เดี๋ยวให้เพื่อนชิมเมนูอิตาเลียนก่อนนะคะ อันนิดเดียวก่อน
Mm, buono.
Mai mangiato, vero?
No.
Perché questo piatto è tipico proprio pistoiese.
Mm.
È semplice da fare, ma quella ricetta antica
Mm.
usavano la pancetta, ma io non uso la pancetta, io uso brodo di gallina.
Mm. Questo è troppo piccante? Come l'altra volta?
Molto. Si mette poco.
Sì, <laughs>
Aspetta,
pochissimo.
puoi usare anche quel cucchiaio, poco.
อาลียาเคยกินแล้วครั้งที่แล้วแทบร้องไห้เลย Molto piccante
Ho già l'esperienza.
หวานของลูกเสร็จแล้วนะ หวานเอาน้ำตาลเปล่าแต่มันหวานแล้วนะ ของหวานต้องน้ำตาลค่ะ
Ancora?
Vai, basta. Poi assaggiare se ti piace di più, poi aggiungere di più.
Oh mamma.
โอ้
<laughs>
นี่กินของแขกเหรอเนี่ย
Ti piace piccante? <laughs> Sì.
โอ้หวานใส่พริกแบบดุเดือดมาก
No, l'ho messo un pochino. <laughs> No, l'altra volta quando eravamo qui ho messo non poco <laughs> e poi ho sentito grrr, grrr dello stomaco.
เดี๋ยวแม่ไปเติมของแม่มั่ง Io sono affamata
Mm.
perché non ho fatto colazione. ของกูไก่ชามเบิ่มมาก Ti piace questo piatto?
Sì, sì.
Com'è?
Un po' particolare.
บอนนี่ lasciala stare. Vedi? บอนนี่จ้องจะตบหัวเชอรี่อะโหหวานรอคอยมากเลยนะจะบอกให้ หวานนี่ชอบมาก Metà di questo.
No, troppo.
Troppo così. Ti lei la mangia dopo. <laughs> Oh, dopo dobbiamo uscire fuori quando ritorniamo e rimane, non ci sarà più, rimane un pezzettino così.
No, non ci sarà più.
ดูสิดูเนื้อ
Sì, ora questa volta più, vedi.
ฉ่ำจีโน่มาแล้ว จีโน่ผู้ไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้ Vieni. Guarda chi c'è. Alia.
Che maschio anche sguardo. <laughs>
กินอิ่มกันแล้วนะคะ อร่อยมากขนมของอาลียา Molto buona la tua torta come sempre.
Grazie per pranzo, tutto era particolare, molto buono.
Grazie.
Mm?
อาลียาบอกว่าขอบคุณสำหรับอาหารมื้อกลางวันนะคะ ทุกอย่างอร่อยแล้วก็มีเอกลักษณ์มาก ทั้งสองเมนูเขาไม่เคยกินเลยนะ เดี๋ยวพวกเราจะไปเดินเล่น คนนี้อยากไปด้วยแต่ว่าต้องอยู่ทำขนมต่อ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า พวกเราออกไปเก็บผักป่านะคะ
Andiamo a camminare ora.
E prende le erbe selvatiche.
Sì. <laughs>
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ。